รีวิวค่าพลัง Neymar ร่างนี้มาพบกับสิ่งอย่าง Momentum Dribbling และ Acceleration Burst นะครับถ้าเอาไปตันรวม booster นี่ที่105แต่ว่าเราทำตัน106ได้เนาะร่างนี้ถ้าใช้ position boost นะโอ้โหเล่นได้ยันแบ็คนะครับ Neymar เล่นแบ็คนะก็ค่าที่เป็นจุดเด่นจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงบอลของบอลนะครับส่งสั้นนะเสียดายนะเปิดบอลน่าจะ90นะมีความเร็วดียิงแรงนะครับ speed ต้นดี balance ดีนะในเรื่องของการทำเกมรุกเนี่ยก็โอเคนะครับจบสกอร์ปั่นโค้งเสียดายทั้งคู่เลยนะอีกนิดเดียวมัน90แล้วแต่ว่า Neymar เนี่ยจุดอ่อนของทุกร่างเหมือนกันหมดเลยคือนี่นะครับอากาศยานนะบางนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมลองแบบเทียบกับร่าง Big Time 107ให้ดูนะเชื่อว่าหลายคนมีนะที่ร่าง Big Time ดีกว่าชัดเลยคือเลี้ยงบอลครองบอลนะครับโอ้โหบวกค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าค่าพลังส่วนอื่นไม่ว่าจะเป็นจ่ายบอลจบสกอร์รวมถึงสภาพร่างกายด้วยเนี่ยจะค่อนข้างเป็นร่างใหม่นะครับที่ดีกว่าแล้วจุดหนึ่งร่างใหม่ที่ดีกว่าเลยคือเรื่องของ play style นะเพราะว่า hole player เนี่ยจะแสดงผลหลายตำแหน่งนะครับก็คือเล่นหน้าต่ำได้ AMF ได้เล่นริมเส้นได้แต่ว่าร่างเก่าที่เป็น Prolific เนี่ยจะเล่นได้แค่ปีกสูงนะถ้าดูเป็นแค่ค่าพลังเนี่ยร่างใหม่ดูครบเครื่องมากกว่านะคือทำได้หลายหลายอย่างกว่านะเทียบกับมิเชลพาตินี่ให้ดูบ้างนะเผื่อใครที่จะเอาไปเล่น AMF เนาะพาตินี่ก็จะทำเกมรุกดีกว่านะเลี้ยงบอลดีกว่านะจ่ายบอลพอการนับจบสกอร์ Neymar ดีกว่านิดนึงนะแล้วก็ในเรื่องของสภาพร่างกายนะ Neymar ยิงแรงกว่าเร็วกว่าค่อนข้างเยอะนะ balance ดีกว่าอึดกว่าแต่ว่าพาตินี่เนี่ยจะมีอากาศยานที่ดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ถ้าเกิดเล่น AMF นะในตำแหน่ง AMF นะผมก็ยังคิดว่าค่าพลังของพาตินี่ดูดีกว่านะฮะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าของ Neymar นะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ไป106เนี่ย106เนี่ยก็ไปได้หลายสายนะจะ booster อันใหม่ก็ได้เนี่ยนะครับ Accuracy นี่ก็ได้นะ boost อากาศยานเนี่ยยัง106เลยแต่ว่า booster หนึ่งที่น่าจะเหมาะกับ Neymar ที่สุดก็คิดว่าไม่ใช่ที่สุดหรอก boost AGI boost นู่น boost นี่ก็ได้นะแต่ว่าผม boost striker แล้วกันเพราะว่าอยากจะปรับการจบสกอร์นะครับถ้าเกิดอัพเวนี้นะเล่นปีกสูงค่าพลังแฝงก็อยู่ที่ประมาณ107นะครับค่าพลังแฝง107เลยนะก็การปรับค่าพลังผมจะลด defense ออกไปนะลด defense นะครับแล้วก็จะลด dexterity ด้วยนะครับลด dexterity เหลือ6เนาะผมจะเพิ่มนับอย่างการจ่ายบอลเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้มัน90ทั้งหมดแล้วก็เหลือเศษ2แต้มลงตัวพอดีเป๊ะนับนี่จบสกอร์ปั่นโค้ง90แล้วดูค่าพลังไส้ใน Neymar นะโอ้โห90เกือบหมดนะครับมีเพียงแค่การทำเกมรุกนะ ตั้งเตะแล้วก็ stamina ที่ยัง drop อยู่ที่80นะนอกนั้นนี่แต่หลัก90หมดค่าพลังไส้ใน Neymar บอกเลยว่าโคตรสวยนะครับเดี๋ยวผมลอง boost โค้ชดูด้วยดิแบบแต่ว่าเสียดายนะ boost โค้ชไม่มีโค้ชคนไหนพา Neymar ไป107ได้นะครับรวมถึงถ้าเกิดใครที่แบบยังไม่โอเคอยากจะปรับนิดนึงนะครับเดี๋ยวเพิ่มอากาศยานอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ยทำให้ Neymar เนี่ยกลายเป็น Neymar ที่แข็งขึ้นนะครับแข็งแกร่งขึ้นได้แบบนี้ก็ได้นะลด low body แล้วก็ไปเพิ่มอากาศยานแบบนี้จะได้ความแข็งมัน70กว่าผมว่าก็สวยนะ way นี้ก็ได้หรือ way เมื่อกี้ก็ได้นะครับสำหรับ Neymar ผมพูดเลยว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดีนะครับใครที่แบบมีร่างเก่าๆอย่างเช่นว่าเก่าเลยนะแบบ101 102 103เปิดร่างนี้ได้นะแต่ว่าใครที่แบบมีร่าง Big Time ส่วนตัวผมก็คิดว่ายังข้ามร่างนี้ได้อยู่นะครับยังข้ามได้อยู่นะเพราะว่า เราก็ใช้ Big Time 107ให้มันแบบคุ้มๆไปก่อนนะร่างนี้มันแบบว่ามาเบียดเบียดกันอย่างเงี้ยใช้ร่าง107ไปก่อนนะแต่ว่าใครที่แบบไม่เคยมีสักร่างเลยโหร่างนี้คือคุ้มนะค่าพลังดีนะครับเล่นได้หลายตำแหน่งด้วยหน้าต่ำก็ดี MF ก็ได้ริมเส้นก็ดีนะครับคือ work หมดเลยรวมถึงใครที่มีร่าง107อยู่แล้ว จะเปิดร่างนี้ได้ไหมก็ได้นะเพราะว่ามี2 skill แล้วค่าพลังไส้ในถือว่าอัปเกรดขึ้นนะครับ Neymar บอกเลยว่าเป็นตัวหนึ่งที่เก่งเล่นง่ายเล่นคล่องนะครับก็ใครได้มาผมว่าน่าจะชอบหมดแหละ